สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะคุณครูมีแนวข้อสอบไม่ใช่แนวข้อสอบสิข้อสอบเก่าเตรียมอุดมปีล่าสุดมาฝากนะคะ ปีล่าสุดที่เพิ่งสอบกันมาเลยสำหรับลูกๆที่จะสอบในปีนี้ มาดูกันว่าแต่ละข้อเนี่ยเราทำเป็นกันบ้างไหมนะคะ เริ่มจากข้อแรกเลยนะคะ อันนี้โจทย์นะ <clears throat> เราก็เล็งก่อนว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงดีนะ ตัวนี้เราจะเริ่มอะไรยังไงดีคะ ดูสิคะดูตัวเลขสิสองรูทสิบสองรูทสิบห้ารูทสิบเจ็ดสังเกตไหมคะว่ามันดูมีความที่แบบเหมือนกันเยอะแยะไปหมดเลยเนาะดูมันเหมือนกันนะคะ ดูสิ มันมีความเหมือนกันนะคะอ่ะเรามาจัดรูปนะคะ ดูอันช่องแรกก่อนนะคะ ช่องแรกคู่แรกก่อนดูซิว่าเราจะจับคู่อะไรยังไงให้เขาแบบว่าทำง่ายขึ้นเนาะอ่ะดูนะสองรูทสองนะคะ บวกรูทสิบเจ็ดบวกรูทสิบห้านะ อีกฝั่งหนึ่งสองรูทสองนะ บวกรูทสิบเจ็ดลบรูทสิบห้าอ่ะ เอาแค่สีส้มนี้ก่อนนะคะ มันก็จะเป็น a บวก b คูณ a ลบ b ทุกคนมองออกไหม ก้อนนี้คือ a เนาะ ก้อนนี้คือ b ก้อนนี้คือ a ก้อนนี้คือ b a บวก b คูณ a ลบ b ก็จะเป็นอะไรคะ a กำลังสองลบด้วย b กำลังสอง อันนี้ตามสูตรนะ คราวนี้นะคะ ตัวนี้นะ อ้าว a บวก b กำลังสอง อันนี้คิดในใจได้เลยเนาะ หน้ากำลังสองนะคะ บวกสองคูณหน้า คูณหลัง บวกหลัง ยกกำลังสอง ตัวนี้ก็จะเป็นแปดนะ บวกกับสี่รูทสามสิบสี่นะ บวกกับสิบเจ็ด ตัวแรกนะ จะได้เท่านี้นะ แปดบวกสิบเจ็ด ก็จะเป็นยี่สิบห้านะ บวกสี่รูทสามสิบสี่ อันนี้ตัวแรก รูทสิบห้ากำลังสองก็คือลบด้วยสิบห้านะคะ เพราะฉะนั้นตัวแรกจะเหลือเท่าไหร่บ้างไปดูกัน ตัวแรกจะเหลือเท่าไหร่บ้าง ยี่สิบห้าลบสิบห้า ตัวนี้ก็จะเป็นสิบบวกสี่รูทสามสิบสี่ อันนี้ก็คือฝั่งสีส้มทันไหมคะ อ้าว ฝั่งนี้เราจัดการได้แล้วนะคะ ต่อไปไปดูฝั่งข้างๆ อันนี้ขออนุญาตลบเนาะ มันจะได้เห็นชัดง่ายขึ้น ต่อไปไปดูฝั่งข้างๆ ฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งสีเหลืองนะคล้ายๆกันเลย อันนี้สีส้มเสร็จแล้วนะคะ อันนี้สีเหลืองนะ ดูซิตัวเลข มีความละม้ายคล้ายคลึงกัน เยอะอยู่เหมือนกันนะ รูทสิบห้าเหมือนกัน ตัวนี้เป็นบวกเป็นลบจัดรูปใหม่ค่ะ อันนี้เอารูทสิบห้าขึ้นนะ บวกด้วยสองรูทสองนะคะ ลบรูทสิบเจ็ดฝั่งหนึ่ง a บวก b อีกฝั่งหนึ่งเป็น a ลบ b สองรูทสองลบด้วยรูทสิบเจ็ดนักเรียนลองคิดตาม ถ้าตัวนี้กระจายเข้าไป มันก็จะเป็นลบสองรูทสองบวกรูทสิบเจ็ดทันไหมคะ ตามนี้นะ อันนี้ถ้ากระจายเข้าไปก็จะเป็นแบบนี้ทันไหมคะ อันนี้คือส่วนของสีเหลือง จัดรูปเนาะ ตัวนี้เป็น a บวก b ตัวนี้เป็น a ลบ b โอเคไหม แล้วพอได้แล้วนะ ก็จะเป็น a กำลังสองลบด้วยก้อนนี้ค่ะ b ยกกำลังสอง a กำลังสองลบ b กำลังสองก็คือ a เนาะลบด้วยตัวนี้ทำออกมาได้เท่าไหร่คะเอาไปในกระดาษทด หน้ากำลังสองลบสองคูณหน้าคูณหลัง บวกหลังยกกำลังสองตัวนี้ได้แปดนะลบด้วยสี่รูทสามสิบสี่บวกด้วยสิบเจ็ดตัวนี้ก็จะเหลือยี่สิบห้าลบสี่รูทสามสิบสี่เอามาใส่ในนี้นะ ลบยี่สิบห้าลบด้วยสี่รูทสามสิบสี่ กระจายเข้าไปก็จะเป็นเท่าไหร่คะสิบห้าลบยี่สิบห้าลบจะลบกลายเป็นบวกนะคะอันนี้ฝั่งสีเหลืองเนาะ นะก็จะเหลือเท่าไหร่คะทุกคนตัวนี้ก็จะเหลือลบสิบบวกกับสี่รูทสามสิบสี่โอเคไหมฝั่งสีเหลืองเหลือก้อนนี้นะคะฝั่งสีส้มเหลือก้อนนี้เอามาคูณกันแน่นอน a บวก b คูณ a ลบ b เนาะแล้วก็มาเขียนแบบนี้ a บวก b คูณกับ a ลบ b ได้เท่าไหร่คะ a บวก b คูณกับ a ลบ b จะบรรทัดนี้ก็เหมือนเดิมได้เท่าไหร่ลูกมันก็จะเป็น a กำลังสองนะลบด้วย b กำลังสองนะคะสี่รูทสามสี่คูณกับสี่รูทสามสี่เนาะก็จะได้สิบหกคูณสามสี่ตรงนี้จะได้เท่ากับห้าสี่สี่ลบด้วยหนึ่งร้อยตอบสี่ร้อยสี่สิบสี่ตอบข้อสี่นะคะเป็นยังไงคะก็ยากนิดนึงเนาะยากนิดนึงนะคะแต่ว่าอันนี้ก็คือข้อสอบปีล่าสุดนะคะเป็นส่วนที่เราน่าจะพอเก็บคะแนนได้อ่ะไปดูข้อต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ ข้อต่อไปอันนี้ก็ข้อสอบเตรียมอุดมปีล่าสุดเหมือนกันนะคะก่อนอื่นเลยอ่ะดูแพทเทิร์นก่อนว่าเอ๊ะเราจะทำแบบไหนดีสังเกตเราจะทำยังไงดีนะดูตัวเลขมันไม่ได้มีความแบบเท่าเทียมกันเลยใช่ไหมคะมันไม่เท่ากันเลยไม่เท่ากันเลยแล้วมันจะตัดกันยังไงจะบวกกันยังไงดูนะหาวิธีให้มันเท่ากันให้ได้ก่อนนะคะหาวิธีให้มันเท่ากันให้ได้ก่อนอ่ะเราอาจจะลองปรับด้านบนแบบนี้ค่ะ x กำลังสองถ้าเราจะปรับให้มันเป็นเหมือน สอง เอ็กซ์ เราจะปรับได้ไหม มันจะเป็น x กำลังสองบวก สอง เอ็กซ์ บวก สอง สาม สี่ ปรับยังไงให้มันข้างบนกับข้างล่างสีเหลืองให้มันตัดทอนกันได้ตัวนี้ <clears throat> ก็จะเป็นลบด้วย x ค่ะลบด้วยสาม สาม สาม สอง เอ็กซ์ ลบ x อ่ะก็คือจะเหลือจะเป็น x เดียวเนาะตัวนี้นะคะ <clears throat> บวกสี่บวกนะก็จะเป็นตัวนี้นะคะห้า เจ็ด หกนะคะก็ก้อนนี้ลองคิดตามนะคะลองคิดตามนะอ่า สอง เอ็กซ์ ลบ x อ่ะได้บวก x คือตรงนี้สีแดงนะสอง สาม สี่นะสอง สาม สี่ กับสาม สาม สามก็จะได้ห้า เจ็ด หกตรงนี้สีส้มค่ะ ข้างล่างค่ะข้างล่างมันก็คือก้อนเดิมใช่ไหมคะก้อนเดิมที่เราดูไปมันก็คืออะไรคะ x กำลังสองบวก สอง เอ็กซ์ บวก สอง สาม สี่ ตัดทอนกันคือตัดทอนกันหารกันฝั่งนี้จะเหลืออะไรคะเหลือหนึ่งค่ะเหลือหนึ่งแล้วก็ลบด้วยฝั่งนี้ก็จะเป็น x บวก สาม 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 หารด้วย x กำลังสองบวก สอง เอ็กซ์ บวกด้วยสอง สาม สี่ทุกคนทันไหมคะ ทันไหม ก็คือด้านบนนะคะ ก้อนเนี้ยนะคะ กับก้อนนี้หารกันก็จะได้หนึ่ง เครื่องหมายลบก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ตามนี้เนาะ โอเค ลบตัวนี้ อ่ะ ตัวที่สองค่ะ ทำแบบเดิมนะคะ ลองทำแบบเดิมทำได้ไหม ก็คือจัดรูปค่ะ ตัวต่อไปตัวสีส้มนะ เราจะพยายามจัดรูปข้างบนข้างล่างให้เหมือนกัน ก็เหมือนเดิมค่ะ x กำลังสองบวก สอง x บวก สาม สี่ ห้า ทำยังไงถึงจะเหมือนข้างล่าง ก็คือลบ x ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นบวก สาม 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 เหมือนกัน นักเรียนลองคิดตาม สอง x ลบ x ได้บวก x โอเคไหมคะ ตัวนี้ได้ หก เจ็ด แปด ค่ะ ข้างล่างก็ x กำลังสองบวก สอง x บวก สาม สี่ ห้า เพราะฉะนั้นพจน์สีส้มนะคะ ตัวแรกกับตัวแรกตัดกันก็ได้บวกหนึ่ง ตัวข้างๆก็เป็นลบ x บวก สาม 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 ค่ะ หารด้วย x กำลังสองบวก สอง x บวกด้วย สาม สี่ ห้า โอเคไหมคะลูก โอเคไหม ตามนี้นะคะ แล้วก็อันสุดท้ายค่ะ อันสุดท้ายทำแบบเดียวกัน เริ่มออกหรือยังคะ เริ่มสังเกตความสัมพันธ์ออกหรือยัง ตัวสุดท้ายนะคะ อ่ะ สีชมพู ทำแบบเดียวกันค่ะ ก็คือเป็น x กำลังสองบวก สอง x บวก สี่ ห้า หก ตั้งใจให้มันเหมือนข้างล่าง สังเกตดิ ตัวเนี้ยลบ x บวก สาม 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 เหมือนกัน ตัวนี้ก็ลบ x บวก สาม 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 เหมือนกัน เพราะฉะนั้นตัวที่ควรจะคิดถึงก่อนน่าจะเป็นอะไรคะ ลบใช่แล้วค่ะ ลบ x บวก สาม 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 ดูนะ ตัดกันตัวแรกได้บวก x ตัวนี้บวกกันได้ เจ็ด แปด เก้า เป๊ะ ข้างล่างเป็นตัวนี้นะคะ มันก็จะหารกันข้างบนตรงนี้กับตรงนี้หารกันก็จะได้บวกหนึ่งเหมือนเดิมเนาะ อีกฝั่งหนึ่งก็คือจะเป็นตัวนี้ค่ะ นะ หารด้วย x กำลังสองบวก สอง x บวกด้วย สี่ ห้า หก โจทย์บอกเท่ากับสาม <coughs> นักเรียนดูนะคะ ตัวนี้หนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งก็คือสาม เพราะฉะนั้นอันนี้ตัดกันหมด หมด หมด สาม ฝั่งซ้ายกับสามฝั่งขวาตัดกันหมดใช่ไหมคะ แปลว่ามันจะเหลือก้อนนี้ลบ x บวก สาม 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 ส่วนด้วย x กำลังสองบวก สอง x บวก สอง สาม สี่ บวกด้วยลบ x บวก สาม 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 หารด้วย x กำลังสองบวก สอง x บวก สาม สี่ ห้า ลบด้วย x บวก สาม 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 แล้วมันเหลือเท่าไหร่คะทุกคน มันตัดทอนกันไปแล้วแปลว่ามันเหลืออะไร เหลือศูนย์ คิดในแง่ความเป็นจริงทุกคน อ่า มาถึงตรงนี้เนี่ย ถ้าใครไม่ได้คำตอบเนี่ย เสียดายคะแนนมากๆเลยนะคะ คิดถึงในแง่ความเป็นจริงทุกคน โอกาสเดียวที่จะทำให้ทั้งสามพจน์เนี้ยมันเท่ากับศูนย์แล้วมันเท่ากันหมด ก็คือก้อนสีเขียวต้องเป็นเท่าไหร่คะ เป็นศูนย์ถูกไหม ศูนย์ส่วนอะไรก็ได้ศูนย์ ศูนย์ส่วนห้าก็ได้ศูนย์ เหมือนศูนย์ส่วนห้าบวกศูนย์ส่วนหกบวกศูนย์ส่วนเจ็ดก็คือศูนย์ โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นมาถึงบรรทัดสรุปค่ะสรุปได้แล้วว่าลบ x บวก สาม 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 ต้องเท่ากับศูนย์ค่ะ แปลว่า แปลว่า x คือเท่าไหร่คะ สาม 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 อันนี้มันมีเลขหนึ่งอีกตัวหนึ่งนะคะ ให้หาค่าสมบูรณ์ของ x ลบหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง นะ x ลบหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง ก็ x ได้ สาม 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 ลบกัน เพราะฉะนั้นตอบ สอง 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 เป็นยังไงบ้างคะ ก็ยากดีเนอะนะคะ แต่อันนี้ก็คือข้อสอบจริงของปีล่าสุดนะคะ ที่รุ่นพี่เขาได้สอบกันไป เราก็น่าจะดูว่าเราพอทำแบบนี้ได้ไหมนะคะ ก็ฝึกฝนนะลูกนะ อ่ะอีกสักข้อหนึ่งนะคะ ยากดีแต่ว่าพอเก็บคะแนนได้อยู่นะ ไปดูกันอีกสักข้อหนึ่งนะคะ ข้อสุดท้าย โจทย์เป็นยกกำลังสามหมดเลย เด็กๆจะต้องดูความสัมพันธ์ของตัวเลขค่ะ เอ๊ยังไงดีนะ ดูสิกำลังสามหมดเลยนะคะ ข้อนี้ทำได้หลายวิธี เอาวิธีที่ง่ายที่สุดไปละกัน ดูนะสาม สี่ ห้า กับสอง เจ็ด หนึ่งเนี่ย ดูนะคะ ถ้าเกิดว่า สาม สี่ ห้า ลบ สอง เจ็ด หนึ่ง รู้ไหมว่ามันได้เท่าไหร่ มันจะได้ เจ็ดสิบสี่ อันนี้ไม่ใช่ความบังเอิญแน่ๆ มันต้องมี something นะคะ มันต้องมีอะไรค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะทำแบบนี้นะ แทนค่าให้ a เป็นอ่าสอง เจ็ด หนึ่ง นะ b เป็น เจ็ดสิบสี่ นะ ก็จะได้ว่า a บวก b เท่ากับ สาม สี่ ห้า โอเคไหมคะ มันบวกลบกันแล้วมันได้ตัวนี้เนาะสามตัวเลขสามตัวนี้มันมีความสัมพันธ์กันอยู่นะคะอ่ะให้ a เป็น สอง เจ็ด หนึ่ง ให้ b เป็น เจ็ดสิบสี่ ถ้าบวกกันได้ สาม สี่ ห้า เริ่มเลยนะคะ ตัวแรกก็คืออะไรคะ a บวก b กำลังสามค่ะทุกคน ลบด้วยตัวนี้ก็คือ a กำลังสามนะอ่ะดูตามครูนะ แล้วก็ลบด้วย b กำลังสามค่ะทุกคนนะคะอ้าวเอาแค่ข้างบนก่อนเนาะเอาแค่ข้างบนก่อน สูตรคืออะไรคะ a บวก b กำลังสามสูตรคืออ่ะต้องจำสูตรให้ได้นะ a กำลังสามบวก สาม a กำลัง สอง b บวก สาม เอ บี กำลังสองนะ แล้วก็ลบด้วย a สามลบด้วย b สามเอาเฉพาะข้างบนก่อน มันทำอะไรตัดทอนแยกตัวประกอบได้ไหมเอาอันนี้กับอันนี้ตัดกันหมดเนาะ ตรงนี้แยกได้ไหม ดึงอะไรออกมาดีคะ ดึง สาม บี ออกมาถูกไหมคะ ดึง สาม เอ บี ออกมาอ่ะตัวนี้ดึงดูตรงนี้นะ ตัวประกอบร่วมก็คือ สาม เอ บี อ่ะครูดึงออกมาเหลือ a บวก b อันนี้สีเขียวเนาะ ลบด้วย b กำลังสามโอเคไหมคะ เออหน้าตาก็ อ่ะดูซิว่าเรายังไงดีลบ a สามลบ b สามนะคะ อ่ะ อ่ะตะกี้ครูเขียนขออนุญาตแก้นิดหนึ่งนะคะ เมื่อกี้เขียนไม่ครบ a บวก b กำลังสามคือ a กำลังสามบวก สาม a กำลัง สอง b บวก สาม เอ บี สองบวก b สามอันนี้ด้านบนนะ เมื่อกี้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ เมื่อกี้รีบเขียนไป อ่ะตัวนี้คือด้านบนนะคะ ลูกคือสูตร a กำลังสามบวก b กำลังสามจากนั้นลบ a สามลบ b สามอันนี้ก็คือตรงนี้นะทุกคนทันนะ เมื่อกี้ครูลืมเขียนไปตัวหนึ่งเอาใหม่นะ a สามกับลบ a สามตัดกันหมด b สามกับลบ b สามตัดกันหมด โอเคนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเหลือแค่สีเขียวแล้วค่ะ ดึง สาม เอ บี ออกมานะคะ เป็น a บวก b ทันไหมคะ ทันเนาะ ข้างล่างก็คือ ยี่สิบสามคูณสามสิบ สองเจ็ดหนึ่ง คือเท่าไหร่ทุกคน สองเจ็ดหนึ่ง คือ คือ a นั่นเอง เห็นไหม มีรู้ตัวหนึ่งก็ยังดี อ่ะ ตัดอะไรกันได้บ้าง ตัด ตัด เหลือสามคูณ b b เราให้แทนเท่ากับเท่าไหร่เจ็ดสิบสี่แทนไหมเหลือสามคูณ b แล้วก็ a บวก b a บวก b ก็คือเท่าไหร่นะสาม สี่ ห้าหารด้วยยี่สิบสามคูณกับสามสิบตรงนี้นะคะมันจะหารตัดทอนกันได้นะคำตอบของตรงนี้เนี่ยหลังจากหารเสร็จแล้วจะตอบหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะคะตอบข้อหนึ่งนะคะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับโจทย์สามข้อนี้นะเป็นโจทย์แนวข้อสอบปีล่าสุดนะคะสอบเข้าเตรียมอุดมก็ฝึกฝนเยอะๆนะคะยากนิดนึงแต่เชื่อว่าเรายังพอเก็บคะแนนจากเรื่องพวกนี้ได้นะคะก็ฝึกเยอะๆนะคะถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ไว้ทบทวนได้นะคะหรือติดตามเพจโรงเรียนกวดวิชาหมอสอนลูกได้หรือถ้าใครที่อยากสอบเข้าโรงเรียนดังตามจังหวัดต่างๆนะคะทักเข้ามาที่เพจโรงเรียนได้ค่ะเรามีคอร์สตั้งแต่ basic พื้นฐานไปจนถึง advance นะคะฝึกฝนเยอะๆนะคะขอให้เด็กๆทุกคนโชคดีในการสอบนะคะ